เมื่อกี้นี่มีคุณ ซื้อขายนักเตะ tier หนึ่งบอกว่าใครได้แชมป์อะไรบ้างนะครับเริ่มจาก
ครับ พรีเมียร์ลีก
แชมป์พรีเมียร์ลีก
ครับ
แชมป์พรีเมียร์ลีกอะผมคิดว่าน่าจะ
ก็
ไม่หนี เอาจริงนะไม่หนี
ไม่หนี
ลิเวอร์พูล
ครับ
ให้ลิเวอร์พูลไป
ก็ให้
ยังไงก็ได้อยู่แล้ว
คิดว่าน่าจะลิเวอร์พูลเหมือนกัน
ครับ
ครับ
ส่วน
แชมเปี้ยนลีก
ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก
จริงๆอ่ะไอยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ย
ครับ
อยากจะให้มาดริดแต่พอเวลาแต่ว่าเพราะว่ามาดริดช่วงนี้ก็ฟอร์มไม่ได้แย่แล้ว
ครับ
เริ่มเอ็มบัปเป้เริ่มยิงได้จูดเบลลิงแฮมเริ่มเข้าที่เข้าทาง
อ่า อ่า
วินิซิอุสก็โอเคโรดิโก้เอนริกก็พร้อมยิง
ครับ ครับ
ก็เป็นไปได้ที่ว่าเดี๋ยวมาดริดต้องรอดูว่าจะทำให้ติดรอบเพย์ออฟได้หรือเปล่า
ผมคิดว่าเรอัลมาดริดน่าจะมีโอกาสเหมือนกันนะครับ
แต่ว่าถ้าให้ตอนนี้เลยอ่ะสดๆตอนนี้ก็คิดว่าน่าจะลิเวอร์พูลเหมือนกัน
ก็ ผมว่ามีโอกาสลิเวอร์พูล